ดีครับ
ค่ะ FC ทุกคนเด้อ
มาพร้อมเสือเหลืองดอกคูณ
กับแอดมินทุกคนเด้ออันนี้ก็เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ
ไม่เจอกันนานเลย
ค่ะวันนี้ล่ะมันจะแตก มันก็แตกจริงๆล่ะวันที่ 1น่ะ เพราะว่าอปเพิ่นว่าอันบอกจันจิราแม่ไปนี่เด้อไปใส่ ไปว่างอันเพิ่นน่ะนะว่างถ้ำเพิ่นว่าซั่น ก็เลยไปนอนฝัน โอ้เสียวเด็กตัวใดน้อไปปล่อยว่าซั่นว่าเจ้าของ
อืม
สิไปปล่อยอันลานพญานาคอันอปว่าซั่น แล้วไปนอนฝันโดด ตี 4สิเข้าตี 5นี่ล่ะโอ้เดินย่านที่สิว่าท่านใส่บาตรเนาะมันนอนฝันลวงไปได้บัดนี้ มานั่งอยู่นี่ล่ะ
นี่แม่
เขามานั่งอยู่ผู้เดียวบ่มีไผสนเลยเขาหนีเบิดหนีจาก
ก็หนีหมดบ่แม่
หนีเบิดบัดนี้เจ้าของเนาะเอาอันลูกประคำเส้นหนึ่งกับสองเส้นบ้างแบงสินะ บ้างไปซื้อได้ก็นั่งอยู่ผู้เดียวบ่มีไผมานั่งนำ เอ้าคนนี้ไปไสก็บ่เห็นบาดนี้นั่งไปนะมาเบิ่งด้านนี่ล่ะตุ่มลงด้านนี่ล่ะ
โอ้ตุ่ม
เอ้า
โอ
ลงด้านนี่พอดี
ตุ้่มลงด้านนี่ล่ะจัก
จะดังตัวนี้
อืม
เลขตัวใดสิเข้าเด้อพี่น้องให้
แตกอยู่นี่
อันนี้ฝันอันนี้ฝันเป็นแนวทาง
ครับครับ
แต่ว่าผู้ใดเชื่อก็ได้ผู้ใดบ่เชื่อก็บ่ได้นะแต่ว่าฝัน โลดลงมาตุ้มโลดฮะผู้ใดล่ะโยนมาว่าซั่นลูกประคำแม่น่ะสองเส้นแตกออกเหลือตัวหนึ่งน่ะบ่แตก แตกออกตัวหนึ่งอันเส้นหนึ่งแตกออกเส้นหนึ่งบ่แตก ปาดมันคือยิ่งแน่แท้ว่าซั่นแนมหาคนก็บ่เห็นบาดมาลง จังว่าคนนี้เบิดนี้จากแม่เห็นบ่ บ่ได้จากแม่ <laughs> จังว่าแม่สิตีอันมันก็สิออกอยู่นี่แหล้วเลขแม่มักน่ะมัก92
มา92
92กับอัน92น่ะกับ26อันหยังหั่นนำ
92 26
92อันนั้นเด้92เห็นบ่
อืม
กับอัน009กับ60
โอ้
อันนี้สามตัวก็มีแต่ว่าเพิ่นให้สองตัวว่าซั่นเดะ แต่ว่าอันนั่นคือเห็นสอง
เพิ่นให้แต่ 92บ่
เพิ่นให้เพิ่นเน้น92
โอ้เพิ่นเน้น92
แม่นมันสิขึ้นข้างบนหรือบ่แต่ว่าสามตัวนั่นในใจน่ะมัก519
519
519
สามตัว519มันนะในหันน่ะมันออกเลข ไปต่างประเทศมันออกเลยแต่ต่องวดมันออกไปมันก็เดี๋ยวจักโตในหันจันจิราตัวใดออกไปตัดออก มันออกไปต่างประเทศบ่ได้กลับ ก็ยังว่า นั่นล่ะมา92นั่นล่ะ
คือมักคักแต่แม่
มาคัก92
92นี่มักคักมันบ่
แม่น
เจ้าแม่ควงฟ้านะครับ <coughs>
กับอัน51 519สามตัว
นี่ตัวใดแน่ก็แม่เว้าไหม
519 92มัน519แล้วเนาะ92กับ26
ครับ
นั่นล่ะกับ66แค่นั้นล่ะเห็นแค่นั้นล่ะ66เห็นอยู่ตาแม่
อืม
66เห็นอยู่ตาแม่แต่ว่า26ก็ตัดเอาตัวหันหัวขึ้นหัวลงเอา
ครับ
จ้า
จ้า
ย้ำอีกที่แม่ย้ำอีกที่
ขอให้ได้เด้อ 92ก็อัน519 3ตัวน่ะ
ครับ
บาดนี้92 60 62 15 ซ้ำนี่ล่ะ
ครับ จัดหนักบ่แม่
จัดหนัก จัดหนักบ่ต้องกลับ
มือสุดยอด
แม่ควงฟ้า
ไม่ต้องกลับ พิจารณาเด้อว่าปอเป็นจังไดคือหันหน้าหันหลังคือเข้าบ่เลขแม่น่ะฮะ หันหน้าหันหลังให้เข้าเด้อ
โอ้เสียงโอปออยู่ไสเสียง
ขอเสียงหน่อยครับ
อยู่ไสเสียง
มันเป็นยังไงเมื่อนี่
หมดแรง
ไม่เป็นจังไดคือว่าพอใจแท้หูหันไปทางไหนบ่
หมดแรง
อ่า
เอาต่อแม่ต่อต่อ
เสียงอยู่ไส
เงียบ
เสียงใส่เสียงยังใส่
เสียงหายแล้ว
เสียงอยู่ซ้ายเสียงอยู่ซ้าย
มั่นใจบ่แม่งวดนี้แม่
มั่นใจมั่นใจ
มั่นใจคักเอาอีกจักหน่อยค่อยเบิ่ง
มั่นใจ 15 15อย่าถิ่มเด้15เพิ่นมาให้จังซี่แหม
หนึ่งหายัดทีม
เพิ่นเหน็บให้จังซี่เลย
15อย่าทิ้ง
โอ
เพิ่น้เฮ็ดให้จังซี่เลย15เพิ่นเขียนใส่กระดาษให้มาเหน็บไปจังซี่
ครับ
ตีเป็นจังไดก็จังว่า
15
15เหน็บกระดาษใส่มือ
เป็น15บ่แม่
จักแล้วตีจังไดก็15ได้ล่ะ
ก็ได้5
มา
นาทีครึ่ง
เพิ่นมาซิมใส่หูเนาะ อย่าเอาบ่เลขนั่นเพิ่นว่า
เออ
อืม
เอ้ากะเฉย สิให้เลขก็บ่เขียนให้เนาะอันเพิ่นมาบอกน่ะ สิให้เลขก็บ่เขียนให้สิเอาบ่เลขว่าซั่น กะเฉยอยู่เพิ่นก็เขียนมาบัดให้ผู้หญิงน่ะเอามาให้แม่โดดเขียนใส่มือเอาใส่มือยัดให้แม่จังซี้นะ
อืม
ยัดให้จังซี้ล่ะ ก็สิเป็น15ตัวอันนี้มันเป็นเลข1อันนี้มันเป็นเลข5น่ะ
อืม
เออ กับ60นี่อย่าถิ่มแท้ๆมาซิมใส่หูเพิ่นซิมใส่หูอยู่เพิ่นว่าสิเอาบ่เลข
เพิ่นมาซิมใส่หูตัวใดก็ล่ะแม่ โอ้
บ้านนี้ก็นั่นก็เลยไปบอกตาอันนั่นน่ะบอกมาตองหวันไปออกต่างประเทศ
อืม
05นั่น
ครับ
บ้านเพิ่นก็เอาใส่มือนี่ เอากระดาษใส่มือให้จังซี่
ครับ
เออ อันนี้น้อยนั่นมาเว้าไปขอเลขน้ำเนียนน้อย
เอาคุณแม่บ้านนี่จับตัวเลขให้พี่น้องเบิ่ง
เนียนน้อยน่ะบ่ให้ได้สามตัวให้แค่ เห็นบ่ค่ะเห็นบ่ แต่ว่าระเบิดลงคักแท้เดะ มันต้องสิออกในนี่ล่ะ
ลงตัวใดนักๆแม่
ฮะ
ลงตัวใดนัก
น้องตัวนี้นี่ล่ะ
ตัวไหนล่ะแม่นี่
นี่มันต้องกลับ
ตัวไหน
โอ้บ่ต้องกลับ
92 9260นี่แหม
60ก็เน้นบ่
ๆ92 กับ60บ่แม่
นี่ แม่น
เน้นในสีเขียวนั่นล่ะ
ตามนั้นล่ะ
นี่ในตามบ้องนั่นล่ะ
เอาในตามวง
บ่ต้องกลับแหม หลายโพดบ่
หันมาทางนี้แม่
ได้บ่ค่ะได้ไป
ได้ครับผม แม่
ได้ไป ว่าอย่าถิ่มเด้ออย่าถิ่มเด้อเอาให้ได้เด้อเอาให้ได้เด้อ
ทั้งพี่แม่ทั้งพี่กล้องทั้งพี่
แม่ก็บอกว่าอย่าถิ่มเด้ออย่าถิ่มเด้อว่าซั่นเอาให้ได้เด้อว่าซั่น
ยัดทิมตัวใดล่ะแม่
อย่าถิ่มเด้อ92
ห้ามพิมพ์ตัวใดแม่
92 92 92
92นี่บ่ถิ่มบ่ครับ
บ่ถิ่ม92หันหัวขึ้นหัวลงเอาเนี่ย
92ไม่ทิ้ง
จำแน่นะฮะลงข้างล่างน้ำหานขึ้นบนขึ้นล่างนะ
<coughs> โอเค
ขึ้นบนขึ้นล่างก็เอาไปตัววงอะนะ
เป็นแนวทางนะแม่
ครับผม
ตัววงอะนะจ้า
เนาะ
อยู่กับผู้มีดวงเด้อบัด
519
แม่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 
เออ 519 519
ตัวใดแม่
519 519 สามตัว
สองตัว
ตัวใดยาทีมน่ะ
519อย่าทิมสองตัวน่ะ92แต่ว่าให้หันหัวลงเอาแน่
92เป็น62บ่
แม่นเออ
หมดคุโตนะมีจักโตแม่
มันมี519 90 92 26 60 15จัดไปตัดเอาด้วยนี่ละค่ะ
จัดเอาเนาะ
เน้นๆตัวได้แม่
จัดเอาฮะ
เน้นๆตัวได้
ตัวมักตัวชอบครับ
มากโตสอบละ519หั่นน่ะ
กลับยังแม่
กับ92 90นี่ล่ะ
จัดหนักๆเลยมั้งครับ
หนักๆเลยบ่ต้องกลับเลย
จัดหนักพันคุณพันเลยบ่แม่
แมนเอาเท่าไรได้เท่านั้นล่ะเอาหมื่นได้แสนเอาแสนได้ล้านไปเลย
ตัวไหนล่ะแม่
519 519 519ขอให้รวยๆขอให้รวยๆ519 519สองตัว92หันหัวขึ้นหัวลงเอาเด้อพี่น้อง
จ้าสาธ
เออได้นี่ล่ะ จัดุให้ไปเลยตัดเอา
โอเคค่ะ
ถูก
ครับขอบคุณครับ
ถูก
ถูกถูกถูก
ขอบคุณแม่หลายครับ
ใช่รวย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 